สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ The Story of
ออรี่
OATTIE
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ City Hall Toronto ค่ะ
ป้ายโตรอนโตนะคะ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาถ่าย ถ้าใครมาไม่ได้มาถ่ายที่นี่เนี่ย ถือว่ามาไม่ถึงโตรอนโตนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คนมาเช่ารองเท้าสเก็ตกันนะคะ คนต่อคิวยาวมาก ต่อคิวยาวมาก ที่นี่ก็คือว่าเล่นสเก็ตได้ฟรี แต่ว่าก็ต้องเอารองเท้ามาเอง หรือว่าถ้าไม่มีรองเท้าก็ต้องมาเช่า รองเท้าที่นี่ค่ะ โอ้คิวแบบยาวมากๆ ไปจนถึงตรงนู้นเลยค่ะ ตอนนี้มือแข็งมากเลยค่ะ มือแข็งเท้าแข็งมาก ช่วยกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ Merry Christmas ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ ในคริสต์มาสปีนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ City Hall
Merry Christmas
เอาไว้หนึ่ง มือแดงไปหมดแล้วค่ะ ต้องเข้ามาข้างใน ขอความอุ่น